สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องเจ้านาย สิบสาม ซี เอช กันเช่นเคย เนื่องจากคลิปก่อนเป็นคลิปแนะนำตัวแล้วก็ถามว่าจะเล่นอะไร ซึ่งก็มันไม่มีคนตอบหรอก จริงๆมันมีคนตอบแหละ แต่กูไม่เล่น นั่นแหละ ผมก็เลยเลือกเป็น map Chainsaw Man Testing Place เพราะผมชอบเล่น map นี้ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมาก เป็นคลิปสอนเล่นตัวที่มีชื่อว่าปีศาจแมลงสาบ ก็ไปดูกันเลย ซึ่งก็จะขอเริ่มจากการรีวิว skill ก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ ท่าต่อยก็จะเป็นท่าต่อยแบบนี้ แบบปกติเหมือนตัวทั่วไป ต่อมาจะเป็นท่าแรก Barrage ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยนะครับ เป็นการต่อยรัวๆ และจังหวะสุดท้ายทำ damage แล้วก็ติด knockback ทำให้ศัตรูพุ่งไปข้างหลังนะครับ ต่อมาท่าที่สอง Toe Smash Toe Smash เออ เป็นท่าที่จับศัตรูแล้วโยนขึ้นไปบนฟ้า เมื่อศัตรูตกลงมาเราสามารถกดได้อีกทีเพื่อพุ่งเข้าไปทำ combo ต่อได้ เป็นท่าที่เอาไว้เอาไว้ต่อ combo ต่อมาจะเป็นท่า Left Smash ซึ่งเป็นท่าที่พุ่งพุ่งเข้าไปแล้วทุบพื้นทำ damage สามสิบ เป็นท่าที่เอาไว้เปิด combo นะครับ ต่อมาท่าสุดท้ายท่าที่สี่เป็นท่าคานของแมงสาบ ซึ่งทำ damage อยู่ที่หกตลอดเออยู่ที่สี่ตลอดเวลา ก็จบไปแล้วครับกับการรีวิว ต่อมาจะเป็นเรื่องการไอสอน combo ปีศาจแมลงสาบนะครับ มาต่อมาคือการ combo ปีศาจแมลงสาบ ซึ่งเวลาผมเล่นเนี่ยจะจะเล่นแบบ หนึ่ง สอง สามหลังจากนั้นตามด้วย Barrage เมื่อกระเด็นไปปุเมื่อกระเด็นไปก็พุ่ง แล้วก็หนึ่ง สอง สามกด Toe Smash ครับ พอมันลงมาให้กด Toe Smash อีกทีเพื่อพุ่งตามไป หลังจากนั้นเมื่อมันกระเด็นก็รีบเดินทำ combo ต่อ แล้วก็ตีให้กระเด็นแล้วก็กด Left Smash มันอาจจะไม่ค่อยต่อหน่อยเพราะว่าเออนั่นแหละมันเป็น bot ต้องเล่นกับคนจริง แล้วก็ตอนสุดท้ายผมแนะนำให้เป็นไอ้ท่าคอรัส เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ ก็ combo ก็จะประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม Barrage พุ่ง หนึ่ง สอง สาม Toe Smash กด Toe Smash อีกที หนึ่ง สอง สาม กระเด็น กด Left Smash ก็พุ่งตามไป หนึ่ง สอง คอรัส ก็ combo จะประมาณนี้ เป็น combo ทีเดียวตายนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอามาลองกับน้องของผมที่ชื่อหัวคุย มา มาลองมา มา มา มาตรงนี้ มาตรงนี้ เออ แปลงร่าง แปลงร่าง มา ก็อันนี้จะเป็นการลองจริงนะครับ หนึ่ง สอง เริ่ม เรียบร้อย บูม ก็เห็นได้ชัดเลยนะว่าปีศาจแมงสาบคือหนึ่งในปีศาจที่โกงมากๆในเกมนี้ แต่ข้อเสียของปีศาจแมงสาบก็คือ เป็นตัวตัวด้วยรูปร่างร่างกายตัวมันค่อนข้างใหญ่ทำให้เวลาเจอพวกระยะไกลเช่นพวกปีศาจหน้าไม้หรือ sniper นั้น จะสู้กับพวกปีศาจหน้าไม้และ sniper ได้ยาก ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของแต่ละคนว่าจะสู้ได้ไหม เดี๋ยวผมจะให้น้องผมลองเล่นปีศาจหน้าไม้หรือ sniper นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวลาตอนสู้กับปีศาจหน้าไม้แบบชั่วคราวนะครับ ก็เวลาสู้ก็ต้องระวังเวลามันตอนใช้ skill เพราะ skill มันแรงมาก ก็หนึ่งสองเริ่ม จบไวจัง อย่างที่เห็นก็ปีศาจหน้าไม้เนี่ย หากเราจับ combo มันโดน คือมันจะทำอะไรเราไม่ได้เลย แต่ถ้ามันหลุด combo แล้วก็คือคุณตายแน่นอน ก็ต่อหลังจากนี้ก็จะเป็นการลองในเซิร์ฟเวอร์จริงกันเลยนะครับ ซึ่งก็วันนี้เอาสักสิบ kill ก็พอด้วยปีศาจแมงสาบก็ไปเจอกันเซิร์ฟเวอร์จริงเลย อ๋อโดนเปิดเฉย ก็ขออภัยเรื่องความ lag ด้วยนะครับ ฮะ ก็อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์เพื่อนผมครับ ก็จะมาลาคิว หนึ่งสอง ตายหนึ่ง สอง นี่ ไอคนชื่อดาร์กนี่เพื่อนผมนะครับ ไล่ตัวเขียวเลย โอ้การ์เด้นเหรอ มันติดอะ เออโอ้โห ก็นั่นแหละ ถ้าถ้าคุณโดน sniper อะ คือคุณ ถ้าคุณโดนไปอะ มีโอกาสตายสูง ปุ๊บ จับความคอมโบ เออ ขอบคุณมาก ก็ศพที่สองไปแล้ว ล่าอีกสักหกคิว ก็นั่นก็น้องผมก็นั่งล่าคิวเหมือนเดิม มา มันเกิดใหม่ละ เปิดเลย จับ เอาคอมโบ หนึ่ง สอง เอากดผิด เออ โดนเหมือนเดิม เรียบร้อย สาม เดี๋ยวเปลี่ยนคนใหม่บ้าง นี่หมวกกันน็อก เออโอ้โห จะตาย จะตาย จับ เรียบร้อย อย่า อย่ายุ่ง อย่ายุ่ง เฮ้ย ทำไมมันแหลกจัง อุ้ยโหดอยู่ ผมไม่เอาเข้าลาวาหรอกโดนศักดิ์ศรี เอา เอาเกม โอ้ย แม่ง เน็ตหัวควย เออ ไปไหนอีกเลยนะ ตาย ก็ทำเป็นว่าตะกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ทำมาเป็นว่าเกมยังปกติอยู่ อ่านมาถึงก็มีคนเปิดศพที่ห้า ร้อย โดนจับทำคอมโบ เออ โอ้โน โดน ผมโดน โดน กดกัดไม่ได้ อึ๊บ เรียบร้อย เอ้ย ไม่มีเสียง <coughs> เอ้ย กัดไม่โดน เรียบร้อย ศพที่ห้า <coughs> ก็เดี๋ยวบ้าน เดี๋ยวก็ขอโทษเรื่องเสียงด้วยที่เดี๋ยวเสียงขาดเสียงหายนะครับ <coughs> เออ งาน เอ้ยอย่า เรียบร้อย ศพที่หก นี่ทำอะไรกันเนี่ย ทีมแซมมี่ <coughs> โดนอยู่ดี ก็ข้อควรระวังเวลาเจอแมงสาบนะครับ ตอนที่ใช้ท่าทกสแมัชแล้วคุณอยู่บนอากาศ อย่ากดกัดเด็ดขาด เพราะมันจะทำการพุ่ง ถึงคุณพุ่งหลบ แล้วคุณตกลงมาคุณก็โดนอยู่ดีนะ ก็นั่นแหละ อย่าพย-อย่าพยายามที่จะหลบสกิลทกสแมัชเลย เพราะทกสแมัชมันโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าจับ ถ้าโดน ถ้าโดนขว้างอ่ะโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดนทำคอมโบ เอาดิ เอาดิ ก็ต้องมีการลุมนิดหน่อย ให้เชื่อ ให้สู้ง่ายขึ้น เอ้ย ไม่ต้องละ ไม่ต้องละ เออ แบบเล่นแบบนี้ไม่ต้องไม่ต้องช่วยหรอก ก็เห็นเห็นจังหวะตะกี้ไหมครับ จังหวะที่ผมกด left smash แล้วเขาลอย แล้วเขากระเด็นอ่ะ ให้ให้คุณรีบกดไว้ทันที เพราะมันเป็นจังหวะที่สามารถช่วยให้คุณรอดได้ ก็นั่นแหละ เป็นวิธีการรอดจากแมงสาบ หรือจังหวะตอนที่แมงเวลาคุณเจอแมงสาบแล้วแมงสาบมันบาลีใส่คุณอย่างเงี้ย ให้คุณกดไว้เพื่อ สกัดคอมโบของเขาได้ทันทีเลยนะครับ อย่านะฉลามอย่ายุ่ง บูม ตาย เดี๋ยวเอาฉลามต่อเลยเป็นคิวที่แปด เอ๊ะ หรือคิวที่เจ็ดวะ คิวได้แปดแล้วกัน อะไร เรียบร้อย คิวที่แปด อ่าน sniper ได้เวลาเจอของจริง ก็แนะนำว่า sniper ถ้ามีเพื่อนก็ให้ขอให้เพื่อนช่วยก็ได้นะ แต่ผมจะไม่ เพราะผมมีศักดิ์ศรีของตัวเอง อาจจะฟังดูเบียวๆหน่อย ก็ตาม ก็ตอนนี้ก็ก็ควรระวังเวลาเจอ sniper ตอนที่มันใช้ใช้ sniper ยิงเพื่อ stun คุณอะเวลาตอนคุณ stun นานๆให้รีบกด bite ทันที กดกัดอะซึ่งมันจะช่วยให้คุณรอดได้ แล้วก็ไม่ทำให้คุณเจ็บด้วย เวลาเจอ sniper เวลามันยิง skill เนี่ย พยายามพุ่งหลบพุ่งหลบนะครับ เพราะมันจะเล็งยากขึ้น เรียบร้อย คิวที่เก้า มาคิวสุดท้าย เอาใครดี หน่อยวะ แมงสาบด้วยกันเอง ข้อควรระวังเวลาเจอแมงสาบด้วยกันเองก็คือไม่มีครับ สู้ไปตามสัญชาตญาณ ก็อย่างที่ผมบอกไปตอนนะตอนข้างต้นตอนนั้นว่าวิธีรับมือกับแมงสาบเนี่ยอย่ากดอย่ากดไบแบบตะกี้นะครับ ตะกี้ผมเผลอนะครับ อย่ากดอย่างนั้นนะครับ ตายแน่นอนนะ ถ้าเจอคนเล่นแมงสาบเป็นแล้วคุณกดไบตอนโดนท็อกสแมัชอยู่กลางอากาศอะอย่ากดไบเด็ดขาดนะครับ ถ้ากดนะจะตายแน่ๆ ถ้าคุณเจอคนเล่นเป็น สู้ยากว่ะ ตาย โอ้ย ตายเฉย แก้แค้นแล้ว ไปไหน เล่นน้องผมเฉย ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย กัด ไม่ตาย โดน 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 โอ้ย ตายแล้ว อันนี้ขอนอกตัวหน่อยนะครับ ขอนอกตัวหน่อย เดี๋ยว ขอนอกตัวหน่อยแป๊บนึง ขอนอกเรื่อง เออ ไอ้นี่เป็นคิว คิวสุดท้ายแล้วกันด้วย ตัว ตัวนี้แหละ กลับร่างทำไม โอเค คิวที่สิบ อันนี้แถมนะ ยืนดูน้องผมสู้ เพื่อนกันหรือเปล่า ช่างเถอะ ฆ่าให้หมดก็พอ อ๋อ มานักนักจูระดับโลกหรือไงมึงอะ ยาอ่อนไอ้ที่ กดผิด นักจูเหรอมึงอะนักจูเหรอมึงอะ เอ้า เฮ้ย เอ้า สกิล เฮ้ย ตัวอะไรอะ เอ้ย อัน อันนี้งงจริง เฮ้ย เฮ้ย เออ มาละ เดี๋ยว หาที่ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ก็ขอโทษที่ตอนท้ายผมหนีไปเล่นปีศาจความรุนแรงนะ ตอนนั้น หัวร้อน ก็ ขอทำการจบคลิปแต่เพียงเท่านี้